สวัสดีครับ พบกับช่องวาดการ์ตูนกันเถอะนะครับ คลิปนี้เราจะมาวาดเป็นการ์ตูนแพนด้า เราไม่ต้องใช้ดินสอก็ได้ เพราะแพนด้าเราจะวาดง่ายๆนะครับ อันดับแรกเราจะวาดเป็นหน้าที่แบบว่า เป็นวงรีรีคล้ายๆซาลาเปานะครับ ให้บรรจบกันนะครับ เดี๋ยวเลื่อนลงนิดนึง เสร็จแล้วก็เติมตรงหูนะครับ เป็นครึ่งวงกลม มีชั้นข้างในด้วยเป็นครึ่งวงกลมเหมือนกัน สองข้างเลยนะครับ แล้วก็ระบายสีดำๆตรงหู เพราะว่าแพนด้าตรงหูจะเป็นสีดำๆนะครับคราวนี้เราก็จะทำเป็นตานะครับ แพนด้าไม่ได้ตาใหญ่แบบนี้นะครับ แต่นี่คือขอบตาของแพนด้านะครับ ขอบตาดำๆ เหมือนคนไม่ได้นอน แล้วก็วาดเป็นลูกตานะครับ กลมๆ เราจะไม่ทำเป็น เราจะไม่ระบายดำตรงลูกตาดำนะครับเพราะว่าขอบตามันดำอยู่แล้วมันจะได้ตัดกัน อ่ะ เดี๋ยวเราลองแบบแพนด้าไม่มีปากดูเนาะ ถ้าดูแล้วไม่เสร็จแล้วมันไม่ยังไงเดี๋ยวเราค่อยมาใส่ปากทีหลังก็ได้ แต่น่าจะใส่แฮะ สไตล์มันไม่ได้เรียบง่ายขนาดนั้น ใส่ไปเถอะ แล้วก็ปาก เสร็จแล้วก็วาดตัวลงไปนะครับ ตัวของแพนด้า ทำเป็นโค้งๆ แล้วก็ขานะครับอ่ะ แล้วก็มือนะครับ มือจะเป็นคล้ายๆมือตุ๊กตาไปเลยเนาะ ง่ายๆดี อ่า คราวนี้เอามืออีกข้างหนึ่งเป็นมือยกมือดีกว่า ไหนๆเราก็ระบายดำได้อยู่แล้ว เราก็ระบายทับดำทับ ไปเลย คราวนี้เราก็จะมาระบาย เป็นลายนะครับ เป็นลายถึงขาเลยก็ได้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ อ่า นี่ครับ แพนด้าเสร็จเรียบร้อยแล้ว ไม่ยากนะครับ รูปนี้ ถ้า สนใจก็ลองหัดวาดตามดูนะครับ ถ้าชอบก็แชร์ไปให้เพื่อนๆดูด้วยนะครับ เติมสะดือให้นิดนึง อ่า เสร็จเรียบร้อยนะครับ สำหรับรูปแพนด้าวาดง่ายๆนะครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ